ฮัลโหลเนินมะปรางครับบ้านมุงบ้านมุงครับผมบ้านมุงพิษณุโลกครับ วิว Amazing มาก รีสอร์ทเยอะมากครับ สวยๆทั้งนั้นเลยน่าอยู่น่าพักนะครับแถวๆนี้ ที่กางเต็นท์มากมายครับที่นี่สรุปคือที่นี่นี่ลานกางเต็นท์มากกว่า10ลานนะครับโอ้ผมนึกว่ามันมี <laughs> ไม่กี่ลานนะครับคือที่นี่ไม่ต้องกลัวครับถ้ามากางเต็นท์นี่ลานเยอะจริงๆครับนักท่องเที่ยวก็มาดูจุดชมวิวนะครับค้างคาวออกจากถ้ำนะครับมากันเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็มีนะครับนี่ครับค้างคาวออกมาแล้วมาเป็นสายเลยวันนี้เจอพี่กำรณนะครับ มาถ่ายทำที่เนินมะปรางนะครับบ้านมุงนะครับ
อันนี้มาจากไหน
ผมมาจากกำแพงเพชรนะครับ
กำแพงเพชรเมืองที่รวยที่สุดประเทศไทย
วันนี้ โอ้โห จะป้ายยาพี่คำรณเลยครับ <laughs> จะป้ายยาพี่คำรณนะครับ เราใกล้จะถึงบ้านมุงแคมป์แล้วครับผม อีกประมาณ4 กิโลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด เนินมะปรางนะครับ ก็อีกอึดใจนึงนะครับ เข้ามาที่ตลาดนะครับ อันนี้ผ่านเนินมะปรางเดี๋ยวเราเข้ามาดูตลาดกันนะครับ ว่าตลาดมีอะไร บ้านมุงครับผมบ้านมุงพิษณุโลกครับ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ภูเขาหินปูนนะครับ สวยงามสลับซับซ้อนนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ นี่คือ เขตภูเขาที่เราจะ มีลานกางเต็นท์นะครับเราจะเข้าไปกางเต็นท์นะครับ ใกล้ถึงแล้วครับอีกประมาณแค่1 กิโลกว่า โอ้วิว Amazing มาก รีสอร์ทนะครับรีสอร์ท เกิดใหม่นี่ ขึ้นเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรีสอร์ทนะครับ ที่บ้านมุงนะครับ มีเซเว่นนะครับเนี่ย เราไม่กลัวเลย เรื่องอดเพราะมีเซเว่นนะครับ ถึงทางเข้าบ้านมุงแคมป์แล้วนะครับ นี่คือทางเข้า บ้านมุงแคมป์นะครับมีไร่ทานตะวันด้วยนะครับเนี่ยบ้านไร่ทานตะวัน เดี๋ยวผมจะลองไปที่ นี่นะครับบ้านไร่ภูตะวันนะครับ ไปดูทุ่งทานตะวันนะครับ นี่ครับบ้านมุงแคมป์ครับบ้านมุงแคมป์ก็เลี้ยวขวานะครับเดี๋ยวผมจะ ค่อยเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราเลยไปดู สถานที่อื่นๆกันก่อนนะครับ โอ้บ้านมุงเนินมะปราง รีสอร์ทขึ้นเยอะมากครับ รีสอร์ททั้งนั้นเลยครับ ตรงนี้ก็รีสอร์ทนะครับเนี่ย รีสอร์ทสวยจัง โอ้ หลายที่เลยครับแถวๆนี้ ตรงนี้ก็สวยนะครับลานตรงนี้ โอ้ลาน มีแต่ลานสวยครับลานกลางเต็นท์ โอ้ แจ่มมากแจ่มครับแจ่ม เนี่ยชอบภูเขามากครับมัน เป็นเขาที่เป็นหินปูนเป็นหน่อๆขึ้นมานะครับ โอ้คาเฟ่ญี่ปุ่นครับก็มีนะครับสวยๆ อยู่หน้าเขาเลย รีสอร์ทเยอะมากครับ สวยๆทั้งนั้นเลยน่าอยู่น่าพักนะครับแถวๆนี้ โอ้มีเยอะมากมาย ตรงนี้ก็ใช่นะครับ สุดยอด มีที่กางเต็นท์มากมายครับที่นี่ เยอะแยะมากมายเลย เข้าไปดูข้างในเรื่อยๆนะครับเพราะว่าก็มีตามทาง เยอะมากครับไปเรื่อยๆ ทางเข้านะครับ ประมาณ300 เมตร สรุปคือที่นี่นี่ลานกางเต็นท์ มากกว่า10ลานนะครับโอ้ผมนึกว่ามันมี <laughs> ไม่กี่ลานนะครับคือที่นี่ไม่ต้องกลัวครับถ้ามากางเต็นท์นี่ลานเยอะจริงๆครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่กางเต็นท์นะครับ มากันได้เลยนะครับ บ้านมุงนะครับโอเคเรา ไปชมไร่ทานตะวันกันก่อนนะครับ ไร่ทานตะวัน ค่าเข้าชม 20 บาทนะครับ โอเค 20 บาทครับโอเคครับเราเข้ามาที่ ไร่ภูตะวันครับเข้ามาดู ชมดอกไม้ทานตะวันนะครับ <laughs> นี่ ติดตีนเขาเลยนะครับ โอเคนะครับนะ โอ้สไตล์ เหมือน ออกจาก สไตล์แบบ สีแดงๆนะครับเป็นจีนๆหน่อย โอเคครับร้านดอกไม้สวยดีครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันสัก ครู่นะครับโอเคครับเข้ามาดู ไร่ทานตะวันออกดอกนะครับสะพรั่งสวยงามนะครับ มีมุมถ่ายรูปนะครับ หลายที่เลยครับ แม่เพลงก็กล่อมดีจังเลยนะครับ อยู่ใกล้กับ ตีนเขาเลยครับ อันนี้ดอกอะไรเอ่ยสีเหลืองๆเนี่ย มีทุ่งดอกไม้นะครับอันนี้ไม่รู้เรียกว่าดอกอะไรนะ ครับ โหเสียดายนะครับไม่ได้เอากล้องใหญ่มาโอเคครับถึงจุดเช็คอินนะครับไร่ ภูตะวันนะครับ เดินชมดอกไม้นะครับ ทางสกายวอล์กยาวๆนะครับ บ้านไร่ภูตะวันบ้านไร่ภูตะวันนะครับ ขี่กินลมชมเขานะครับ ทางเข้าลานกลางเต็นท์ บ้านมุงแคมป์นะครับ โอเคครับเรามาถึงแล้วนะครับ บ้านมุงแคมป์ ลานกลางเต็นท์ลานใหญ่ครับ กางได้เยอะนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วจะไม่ได้กางนะครับ โอเคนะครับถึงแล้ว เราจะมาหาดูที่ ทำเลกางเต็นท์นะครับ ต้องอาศัยแบบ ดูรอบๆก่อนนะครับเพื่อ มันจะได้ไม่ร้อนเกินไปนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีนะครับด้านใน นี่ลานด้านในนี่ เต็นท์เยอะเลยครับ นะครับเข้ามาดูรีสอร์ทข้างในกันนะครับ นี่คนคึกคักเลยครับร้านนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ คนเยอะเลยครับร้านนี้ ก็วันหยุดยาวนะครับ ก็มากางเต็นท์ตั้งแคมป์กันนะครับวันหยุดพักผ่อนนะครับ กว้างขวางนะครับสวัสดีครับผมว่างล้อเดียว Vlog นะครับ EUC Vlog Camp วันนี้ เรามาที่บ้านมุงนะครับเนินมะปราง เรามาตั้งแคมป์กันที่ แคมป์หมาป่าใจดีนะครับ ก็หน้าหนาวแล้วเราก็ มาหาที่ตั้งแคมป์ครับวันนี้ทริปนี้ก็ไม่ได้มา ไกลบ้านเท่าไหร่ครับผมอยู่กำแพงเพชร ก็คือพิษณุโลกนะครับเนินมะปรางก็ห่างจากบ้านไม่ไกลครับ ประมาณแค่110 โลนะครับ วันนี้ก็คึกคักครับ คนก็มา ตั้งแคมป์กางเต็นท์กันเยอะนะครับมาติดต่อนะครับติดต่อ ที่บ้านมุงแคมป์นะครับ จะมากางเต็นท์นะครับ
นอกลานนะคะ
ครับครับ
ค่ะ สามารถนำรถไปโหลดของลงได้ แต่ว่าต้องนำรถออกมาจอดนอกลานค่ะ
ได้ครับ ครับเดี๋ยวเรา ชำระ ค่ากางเต็นท์แล้วครับเดี๋ยวเราไปดูลานกางเต็นท์กันนะครับ เราไปดูที่กางเต็นท์กันก่อน ก็ไม่ได้มาประมาณ2 ปีนะครับก็เปลี่ยนแปลงไป หลายอย่างนะครับ วันนี้คนก็มากางเต็นท์กัน หลายเต็นท์นะครับเนี่ย เรามาดูทำเลกางเต็นท์กันก่อนนะครับ ครับ คนก็มา กางเต็นท์กันนะครับ กางเต็นท์กันบ้างแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม กางเหมือนกันนะครับ ลานโน้นก็ มากางหลายหลังนะครับ10 กว่าหลังแล้ว มีแลนด์มาร์คตรงนี้นะครับ เหมือนจะทำใหม่นะครับเนี่ย ก่อเป็นปูนอย่างดีเลย โอเคครับ เรา จัดการเต็นท์ของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เตรียมของมามากนะครับ จัดพ็อป เคลื่อนที่เร็วนะครับ เดี๋ยวมาหาแวะอะไรกินในหมู่บ้านนะครับ ก็จะ วิ่ง วนดูนะครับว่า แถวไหนมีร้านค้านะครับ ครับช่วงเย็นๆนะครับ ก็นักท่องเที่ยวนะครับเขาก็ มาดู ค้างคาวออกจากถ้ำนะครับ ตั้งกล้องกันเพียบเลยนะครับ นะครับจุด ชุมชนท่องเที่ยวบ้านมุงเหนือครับจุดชมค้างคาวนะครับ ตอนนี้เวลา 17:50 น.นะครับรอชมค้างคาวออกจากถ้ำนะครับ ครับบรรยากาศช่วงเย็นนะครับของวันที่ 29 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ นักท่องเที่ยว ก็มาดูจุดชมวิวนะครับค้างคาวออกจากถ้ำนะครับ เราก็มาดูด้วยกันนะครับนี่ครับมากันเยอะเลยนะครับ ทางนี้ก็มีนะครับนี่ หลังคา <laughs> น่าจะเป็น ยอดนู้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตรงไหนสักที่นะครับ เพราะถามหลายคนก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าออกจากตรงไหนนะครับ ตรงไหนสักที่แล้วก็คิดว่า เดี๋ยวรอเวลานะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้ออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้ว คนมาดูกันเต็มเลยครับผม วันนี้สถานีโทรทัศน์ก็มาถ่ายทำนะครับ ที่เห็นก็มีช่อง 5 นะครับ คนมาดูค้างคาวกันเต็มเลย ออกมาแล้วครับออกมาแล้วนี่ออกมาฝูงนึงแล้ว ออกมาแล้วครับออกมาแล้วฝูงนึงแล้ว โอ เคนี่ครับค้างคาวออกมาแล้วว่าเป็นสายเลย เยอะมาก นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับช่วงเวลา6 โมงเย็นพอดีเลยนะครับ นี่บินออกมาเป็นสายเลยครับ นักท่องเที่ยวเต็มนะครับนี่ครับมาดูค้างคาวกันนะครับ โอ้โห เป็นภาพที่สวยและงามนะครับตะวันตกดินแสง ตะวัน ตกดินชิงภพนะครับกับฝูงค้างคาวโอ้โห สุดยอด Amazing มากครับ นี่ครับด้านบนนะครับ ดูกัน ถนัดเลยนี่ เป็นสาย สวยงามสวยงามครับ สุดยอดครับ
ขึ้นอีกพี่ ขึ้นอีกถอยไปหลังอีก ครับผม
ครับ
พร้อมครับ1 2 3
จะมาถ่ายทำกันดูจะมาถ่ายทำดูค้างคาวกันนะครับ พี่คำลนนะครับเนี่ย ลองสิ
เป็นช่วงเวลาที่ค้างคาวนะครับมันออกไปหากิน และค้างคาวเนี่ย ทำให้รัฐบาลชุดนี้นะครับ นำนโยบายไปใช้ รัฐบาลก็ปิด ตอนตี 4ประมาณตี 4ตี 5ค้างคาวจะกลับนะครับมันไปเที่ยวทั้งคืนเลยใช่ไหมฮะ ใช่ครับ แต่ว่าตอนหัวค่ำพี่น้องเรามาค่ำแล้วก็หลั่งไหลมาดูกันทั่วทั่วกัน โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นที่เราถ่ายช่วงปีใหม่นะครับ ของแปลกตานะครับที่ค้างคาวนี้มันอยู่ก่อนเราเกิดเนาะ เป็นค้างคาวพันธุ์อะไรนะ เราจะดูไงคือผู้ชาย
ครับวันนี้พี่คำรณก็มาถ่ายทำที่ บ้านมุงนะครับเนินมะปรางนะครับ ช่วงเวลาที่ค้างคาวออกจากถ้ำนะครับ จำเสียงได้เลยครับณจะบอกให้ <laughs> วันนี้ได้เจอตัวจริงนะครับ วันนี้สถานีโทรทัศน์ก็มาถ่ายทำนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวทักทายพี่คำรณครับ สวัสดีครับพี่คำรณครับผมสวัสดีครับ
ดีดีดี
วัน นี้เจอพี่คำรณนะครับ
เออเออเออ
มาถ่ายทำที่
อ่า
เนินมะปรางนะครับบ้านมุงนะครับ
อ่า อันนี้มาจากไหน
ผมมาจากกำแพงเพชรนะครับ
กำแพงเพชรเมืองที่รวยที่สุดประเทศไทย
วันนี้ โอ้โห
เออ
ถึงว่ากำแพงถึงเมืองเพชรวันนี้ผมมาตั้งแคมป์วันที่
อ๋ออ๋อ
บ้านมุงแคมป์นะครับวันนี้ก็
โอ้เอาเงินมาทิ้งไว้ที่นี่เนาะ
ต้องมา
นอนด้วย
ใช่ครับมา
นอนด้วย
เศรษฐกิจของท้องถิ่น
อ๋อนะช่วย
เที่ยวไทย
ถือว่าช่วยพี่น้องบ้านมุงเนี่ยมีตุ้งมีตังใช้นะอย่างน้อยก็ต้องมากินมานอนมาเที่ยว
ครับผม ครับ
เนาะ
ครับผม
สิ่งนี้เป็นเรื่องที่ดีนี่แหละคือสิ่งที่รัฐบาลกระทำอยู่ก็คือเป็น ซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง
ครับผม
เห็นไหมให้ท่องเที่ยวมันท้องถิ่นมันเจริญแล้วเงินก็ไหลมาเทมา
ครับ
เนาะมันอาจจะไม่ได้มากมายแต่อย่างน้อย
ครับผม
พอมีการหมุนวนของตัวนี้ก็เป็นเรื่องดีแล้ว ใช่ไหมล่ะ
ครับวันนี้ก็
อยากจะ ถามอะไร
ผมขอบคุณพี่คำรณมากครับที่ให้เกียรติออกไปช่องผมนะครับ
อืม นะ
ครับผม
เรามีช่องเนาะ
ครับผม
ช่องอะไรช่องอะไร
ล้อเดียว Vlog ครับผม ล้อเดียว Vlog ครับผม
อ๋อล้อเดียววอล์ก
เดี๋ยว ผมจะป้ายยาพี่คำรณนะครับ
ไปรอบนะไปรอบนะ
จะป้ายยาพี่คำรณนะครับ
ไหวไหมไหวไหม
ได้ครับได้ ติดมากครับ ดูนะครับบริเวณทางเข้าของ บ้านมุงนะครับบ้านมุงแคมป์นะครับ อันนี้คือรถ เขาเรียกอะไรรถ ทัศนาจร ไปไหนกันมาครับเนี่ย โอเคแม่ นะครับรถติดยาวเลยครับผม ยามค่ำคืนนะครับผม เดี๋ยวเราเดินมาที่ร้านค้านะครับ ว่าจะมาหาซื้อน้ำกินนะครับ ร้านค้านี่ เด็กๆทำอาหารกินนะครับ โอเคครับเรามาหาซื้อน้ำกินนะครับ ร้านปิดกี่ทุ่มครับเนี่ย ร้านปิดกี่ทุ่มครับ กางเต็นท์บ้านมุงแคมป์ก็ราคาจะปิด3 ทุ่มนะครับ เราจะทำอะไรก็มาซื้อของให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะซื้อน้ำนะครับซื้อน้ำไว้กิน ซื้อ อะไรกินนะครับขนมเคี้ยวนะครับ ว่าไงครับเด็กๆอร่อยกันไหม เนี่ยอยู่ที่ร้านค้าบ้านมุงแคมป์นะครับ นี่กำลัง โจ๊ะหมูกระทะกัน ฝากด้วยฝากด้วยฝากกินด้วย ตอนนี้เวลา 19:19 น.นะครับ ผมก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลย เดี๋ยวคงต้องรอเวลาอันเป็นมงคลนะครับ คงจะอาบประมาณสัก2 ทุ่มกว่าๆนะครับ พาชมบรรยากาศของบ้านมุงนะครับ บ้านมุงแคมป์นะครับ วันนี้เต็นท์มากลางเยอะมากนะครับ เราก็เดินชม แคมป์กันนะครับทำกิจกรรม ยามเย็นค่ำคืนกินอาหารพักผ่อนพูดคุยนะครับลาน บ้านมุงแคมป์ มีกระแสไฟนะครับแสงสว่างทั่วลานนะครับ แคมป์ชุดนี้นะครับ มีทีวีโปรเจคเตอร์ดูด้วยนะครับ สุดยอดมากวันนี้ก็ คนเต็มเลยนะครับ เต็มลานเลย ทาง เดินข้างบนนะครับ สังสรรค์พบปะพูดคุยกันนะครับ ในกลุ่มอย่างใหญ่เลยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้นี่ครับ แคมป์นี้สุดยอดครับ มีทีวีจอมาเริ่มเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้กลุ่มใหญ่เลย
ไก่ ไก่ ช่วยมาลองมันก่อนที่ต้องตูดกัน
นี่ครับ
หนีทะเล
ลานนี้ เต็มเลยครับแคมป์
ตาแกยังบอกตัวกันตัวไทยแล้วแก
ครับตอนนี้เวลา 5:40 แล้วนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ 21-22 องศานะครับ น่าจะประมาณนี้ครับคืนนี้นะครับจะเที่ยงคืนแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้านอนเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ต้อง เก็บเต็นท์แต่เช้านะครับ กลับบ้านกัน คืนนี้อากาศ เย็นสบายครับไม่หนาว เท่าไหร่อาบน้ำสบายครับ ครับตอนเช้านะครับ คืนก็ ประมาณ 20-21 องศานะครับ ก็ เย็นสบายดีครับ ไม่ถึงกับหนาวมากนะครับ เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินนะครับอาหารเช้านะครับ บรรยากาศในลานนะครับ ตอนเช้าๆ น้ำค้างลงแรงมากเลยครับ เดี๋ยวคงต้องเก็บสายๆนะครับ เพราะว่า น้ำค้างแรงจริงๆที่นี่ ครับตอนเช้าๆนะครับสายแคมป์ก็ ยังไม่ได้เก็บเต็นท์กันนะครับ น้ำค้างลงแรงมากๆเลยฮะ คงเก็บเต็นท์กันที่สายครับ เราก็เช่นกันนะครับ เต็นท์เปียกโชกเลย นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ไข่ครับผม ใส่ไข่นะครับ ไข่ยามาต้มครับ
เจ๊มะนาวเจ๊มะนาวแปรงฟันยังลูก กินข้าวต้ม
นะครับอาหารเช้าครับผม ต้มนะครับร้อนๆ
คนละยี่ห้อใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวกับยี่ห้อเกี่ยวว่าไอ้นะก้อนกับไม่ก้อนเนาะ
โอเคครับอิ่มมากเลย มื้อเช้ามื้อนี้ อิ่มครับ ข้าวต้มถ้วย
มันไม่ยิ่งแต่
ไข่ลวก
เขาสังสรรค์เลยเขาให้ลูกน้องมาตีเลยโค้งเคิง ซีเรียสมา
ครับเดี๋ยวไปหาของกิน ขนมนะครับข้างหน้านะครับ ดูครับว่าตอนเช้า มีอะไรขายครับเดี๋ยวอุดหนุนป้ากันนะครับป้าขายมันทอด มันปิ้ง กล้วยปิ้งข้าวโพดปิ้งนะครับ
ตอนนี้นะครับเรามาที่ไหนไม่รู้
มาที่ไหนไม่รู้ มาที่บ้านมุง
เดี๋ยวเอา มันปิ้งขายยังไงครับ
10 บาท
ให้20 บาทแล้วกันมันปิ้งกล้วยปิ้ง กล้วยยังไม่สุก เอามันปิ้งอย่างเดียว บ้านมุงเนินมะปรางนะครับ เรามาเยี่ยมเนินมะปรางกัน
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink,
เรามากางเต็นท์นะครับ
all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
ที่นี่
Cover up my scars, flip the handlebars.
บ้านมุงแคมป์ นะครับ
Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place.